สวัสดีครับ มาพบกับข้าพเจ้า กับรายการหาทำไปเรื่อย ซึ่งใน อี พี แรกของเรานะครับ เราก็จะ จัดเรื่องใกล้ตัวให้ก่อนเลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนเต้ารับไฟฟ้าภายในบ้าน ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ก็ง่ายๆเลย ควรมีติดไปทุกบ้าน นั่นก็คือคือ ไขควง ปากสี่แฉก ปากสี่แฉกคือแบบนี้ ปากเขาจะมีสี่แฉกนะครับ เห็นไหม นะฮะ สองคือไขควงวัดไฟ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆอาจเคยเห็นนะครับ สาวๆก็ทำตามได้เลยนะครับ แล้วก็เต้ารับที่เราซื้อมาเพื่อที่จะเปลี่ยน โอเค เริ่มจากเต้ารับ เวลาเราไปซื้อมานะครับ มันจะมาเป็นชุดแบบนี้ แถมทุกแบรนด์เนี่ย ทุกยี่ห้อเนี่ย เกือบๆทุกยี่ห้อเลยก็อาจจะมีของแถมให้ด้วย นั่นก็คือ สกรู ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือว่าสกรูเก่าของเราเนี่ยใช้งานมานาน เป็นคราบสนิมอะไรต่างๆ เราก็สามารถใช้ตัวนี้เปลี่ยนได้ นะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เต้ารับที่เราซื้อมา ก็จะมีสามส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือฝาครอบ นะครับ ตัวเต้ารับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ฐานยึดก็คือตัวนี้ที่เป็น ลายๆนี่นะครับ ซึ่งสามตัวนี้สามารถแยกกันได้อย่างอิสระนะครับ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะแกะออกมาให้ดูกัน เราก็ใช้ไขควงวัดไฟนะครับ จิ้มเข้าไป เห็นไหมครับมันจะมีสลักอยู่ เป็นเขี้ยวของมันอยู่ แล้วก็แงะขึ้นมา ง่ายดายมากครับอันนี้คือการแกะฝาก่อนเนาะ แกะฝา ค่อยๆแกะนะครับ เดี๋ยวสลักมันก็จะหัก อ่ะนี่ ออกแล้ว นี่คือฝาครอบของเขานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเต้ารับกับตัวที่เป็นตะแกรงยึดนะครับ แกะได้เหมือนกัน แกะเลย แงะเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ แงะเข้าไป นี่เห็นไหม แงะเข้าไป แงะเข้าไป อ่า เนี่ยก็จะมีร่องให้แงะอยู่ นะครับ เห็นไหมนี่ร่องนี้ แงะได้เลยนี่ เรียบร้อย นี่คือเต้ารับนะครับ นี่ก็คือตะแกรงครับ ในการยึดนะครับ ระหว่างตัวเต้ารับตัวนี้ แล้วก็มีช่องใส่น็อตสำหรับ ขันตะปูนนะฮะ ที่การใส่ ก็ ง่ายๆเลยฮะ ใส่เข้าไปตามเดิม แกะมาไงเราใส่ไปงั้นใช้แรงนิดนึงกดเข้าไปเปิบเปิบเข้าล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเวลาจะใส่ เขาจะมีตัวหนังสืออยู่นะฮะ L N อันนี้เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันนะฮะ เวลาใส่หน้ากากแล้วก็ ดูให้ยี่ห้อนะครับ ตรงกับ ตัวอักษรให้เป็นเป็นด้านเดียวกันกดเข้าไป เรียบร้อยนะครับง่ายได้ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเปลี่ยน ตัวเต้ารับไฟฟ้ากันเนี่ยเราทำมาเข้าใจเกี่ยวกับสายไฟกันก่อน อ่ะเอาให้ทริคกันไปด้วยสายไฟบ้านในปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสามสีนี้ ซึ่งสามสีนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างเดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันนะฮะ สีน้ำตาลนะครับเริ่มด้วยสีน้ำตาลสีน้ำตาลเนี่ย <coughs> เป็นสายที่มีไฟ นะครับก็คือสายไฟนั่นเอง เป็นสายที่มีไฟฟ้านะครับ สายที่สอง สายสีฟ้า สายสีฟ้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า สายนิวตรอนอ่าเมื่อกี้สายสีน้ำตาลเนี่ยเรียกว่าสายลายนะครับศัพท์ศัพท์ของช่างก็เรียกว่าสายลายเป็นสายที่มีไฟนะครับ สายนิวตรอนเนี่ยศัพท์ช่างเขาจะเรียกว่าสายอ่าสีฟ้าเขาจะเรียกว่าสายนิวตรอนนะครับผมซึ่งตัวนี้เวลาเราเช็คไฟจะต้องไม่มีไฟนะครับถ้าเกิดเช็คนิวตรอนแล้วมีไฟแสดงว่าต่อผิดนะครับไม่ถูกต้องสายสุดท้าย ก็คือสายเขียว สลับกับสีเหลือง อันนี้คือสายกราวครับ ซึ่งสายกราวเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะบ้านที่เก่าๆมากๆเขาก็จะไม่มีก็จะมีแค่สองเส้นนะครับที่จะเข้ามาที่ ใช้กับเต้ารับไฟฟ้า แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยมาตรฐานอะไรต่างๆนานาก็จะมีสายกราวตัวนี้เข้ามาเวลา ไฟลัดไฟช็อตไฟอะไรต่างๆตัวนี้จะทำทำหน้าที่ในการที่จะลงกราวใต้พื้นดินโดยที่เราจะไม่โดนดูดนะครับผมอ่ะ ซึ่ง เช่นเดียวกันในบ้านที่เก่ามากๆนะครับสัก สามสี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย สีเนี่ยก็จะไม่ใช่สีพวกนี้มันก็แล้วแต่มาตรฐานในยุคนั้นๆที่ทางมอก.เขาหรือทาง ในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาอัปเดต แล้วก็ออกกฎออกมานะครับอาจจะเป็นขาวดำหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งสายไฟมีหลายสีมากๆนะครับผม อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการเปลี่ยนกันเรารู้ทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม ทำการเปลี่ยนกัน มาครับตามมา ครับผม เราจะมีเทคนิค ในการดูไขควงที่เราใช้กับงานไฟฟ้ากันนะครับว่า ไขควงประเภทไหนใช้ได้ประเภทไหนไม่สมควรใช้นะครับ ไขควงที่เหมาะสมที่ใช้งานไฟฟ้าเนี่ยควรจะมี ด้าม ที่เป็นยางหรือเป็นพลาสติกหุ้มตลอดทั้งหมดโดยไม่มีโลหะใดๆนะครับเพื่อป้องกัน ไฟฟ้าที่ในเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ถ้าสายไฟมันยังมีไฟฟ้าอยู่มันอาจจะทำการดูดเราได้นะฮะแต่จะไม่เป็นผลดี ต่อเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยฮะต้องมียางหุ้มหรือเป็นพลาสติกหุ้ม ให้รอบด้านทั้งหมดเลย ไขควงที่ไม่ควรใช้คือประเภทนี้ฮะเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเอ้ยเป็นเป็นไขควงแฉกเหมือนกัน นะครับผม ไขควงแฉกเหมือนกันแต่ด้านท้ายเขานี่ไงเป็นโลหะ ถ้าเราใช้ไขไปโดยที่เราบางครั้งเราอาจจะลืมปิดเบรกเกอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ไม่ดีแน่ๆนะครับโดนไฟช็อตจากก้นมันตรงนี้แน่ๆเลย นะครับเว้น ไขควงวัดไฟ อันเนี้ย ด้านท้ายเขา จะเอาไว้เพื่อสัมผัสเวลาเราจิ้มเข้าไปใน ในเต้ารับนะครับจิ้มเข้าไปเพื่อวัดไฟแล้วเราต้องใช้ ผิวหนังของเราเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้แตะเข้าไปแล้วจะมีไฟขึ้นหรือไฟไม่ขึ้นอันนี้เขาสร้างมาเพื่อสำหรับไฟฟ้าโดยเฉพาะเพราะงั้นไขควงไฟฟ้าถึงท้ายมันจะดูคล้ายๆเป็นโลหะหรือเป็นทองเหลืองอะไรต่างๆสามารถใช้งานได้กับงานไฟฟ้านะครับผมโอเค อีกนิดหนึ่ง ใน ตัวของไขควงไฟฟ้าไขควงวัดไฟเนี่ยนะครับด้านในเนี่ยเขาเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย โอ้โหตัวนี้แกะไม่ออกใช้งานมานานนะครับอ่าเอาง่ายๆเลยเขาจะมีเขาเรียกว่าฟิว ฟิวหลอดแก้วเล็กๆสำหรับให้มีการส่องแสงในเมื่อเราตรวจวัดแล้วเจอไฟฟ้า ตัวนี้ต้องคอยเช็คนะครับถ้าเกิดมันขาดฟิวขาดฟิวใช้มานานมันเสื่อมสภาพ บางครั้งมีไฟแต่มันไม่ขึ้นไฟก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับผมแต่ตรงนี้จริงๆเนี่ยมันสามารถคลายออกมาได้นะแต่อันนี้ผมใช้งานมานานมาก มันก็เลยหมุนไม่ออกนะครับโอเคฝากทิปไว้ครับผม โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เต้ารับไฟฟ้ากันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเจ้าเต้ารับไฟฟ้าเนี่ยเราควรจะ ปิด ปิดกระแสไฟที่ตู้เมนไฟบ้านเราก่อนนะครับปิดเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูสำหรับการวัดไฟ ช่วงต้นที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า ถ้าอันไหน มีไฟ ก็คือจะเป็นสายสีน้ำตาลหรือสายที่เขาเรียกว่าสายลายนะครับอันนี้คือสายลาย อันนี้ไม่มีไฟเป็นนิวตรอนนะครับสองอันต้องเหมือนกัน นะครับ อย่าให้โดน นี่เห็นไหมครับ ต้องใช้ นิ้วเราสัมผัสด้วยนะครับ อันนี้คือมีไฟนะครับ อันนี้ไม่มีไฟ ไงก็ไม่มีไฟคือนิวตรอนนะครับผมก็คือสายสีฟ้านั่นเอง ซึ่งตัวมีไฟก็จะเป็น สายสี สีน้ำตาลนะครับ นะครับ โอเคคราวนี้เรามาแกะเลยนะครับ สมมุติว่าเราปิดเบรกเกอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่ผมสอนนะครับ แกะใช้ตัวนี้งัดเข้ามาปึ๊บหลุดเลยหลุดมาแล้วนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเกิด เต้ารับที่เราใช้ไปนานๆเนี่ย แล้วเรา บางครั้งมันเกิดการ spark ของของขาไฟนะครับ อย่างเช่นเสียบไม่แน่นหลวมมันก็จะมีการ spark ตรงนี้ก็จะละลายเคยเห็นใช่ไหมฮะเวลาใช้ปลั๊กพ่วงเนี่ยตรงนี้มันจะละลายเลย ตรงที่ขาไหนที่มันมีไฟมันจะละลาย อันตรายมากนะครับ ก่อนอื่นเรามาแกะน็อตกันสกรูนะครับ แกะสกรูออกมา จะมีทั้งหมดสองตัวนะครับ ซึ่งการเดินไฟเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือว่าอันนี้เขาเรียกว่าแบบบล็อกลอยนะครับ แบบฝังจะเป็นแบบข้างบน อันนี้จะเป็นแบบฝังก็เป็นตัวนี้ คือฝังเข้าไปในปูน นะครับ อันนี้คือแบบบล็อกลอยคือเราเดินแยกออกมานะครับ เปลี่ยนกัน อ่ะเห็นไหมฮะ ถ้าเป็น ตัวตึกเก่าๆ ยี่สิบปี สามสิบ สี่สิบ ปีเนี่ย สายเนี่ยเขาจะไม่ใช่สายสีที่ผมกล่าวละ เห็นไหมฮะ คราวนี้เรามาดูกัน เมื่อกี้เราวัดไปก็คือตัวนี้ ตรงนี้ก็จะมีน็อตนะฮะ แต่รุ่นใหม่ๆก็อาจจะเป็นแบบไม่มีน็อตก็มีนะครับ เสียบเข้าไปเฉยๆได้เลยนะฮะ อันนี้มีไฟไหม อันนี้ไม่มี แสดงว่าสีดำอ่ะสีสีขาว สีเทาๆเนี่ยเป็นนิวตรอนนะครับ สีดำมีนะครับ มีไฟ มีไฟก็คือ สายลายหรือสายไฟนี่เองนะครับ เสร็จปั๊บเนี่ย ง่ายๆเลย ถอดออกมา ขันน็อตครับ อันนี้สายนิวตรอนนะครับ ใช่ไหมนิวตรอนไหม อ่าไม่มีไฟนิวตรอนนะครับ อันนี้ถอดออกมา ขันออกมา ปึ๊บอันนี้คือสายลายสายที่ต้องระวังคือสายนี้นะครับเห็นไหมครับมีไฟ มีไฟนะครับ โอเคคราวนี้เรามาเปลี่ยนกัน แกะ เมื่อกี้เราใส่เข้าไปแล้วก็ต้องมาแกะนะครับ ฝาครอบนะครับ แกะฝาครอบออกมานะครับ อันนี้เราไม่ต้องแกะเพิ่มแล้วนะมันจะเป็นชุดของมันอย่างนี้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้อันนี้เราคือสายสายที่มีไฟสีดำก็คือสายลายนะครับ สังเกตทุกตัวนะครับมันจะมี ตัวหนังสือบอก นะฮะอันนี้คือ L เห็นไหมเอ่ย L นี่คือลายนะครับ N จะอยู่ข้างล่างนะครับ N คือ neutral ก็คือสายที่ไม่มีไฟ ตรงกลางคืออะไร ตรงกลางเอาไว้ใส่สายเอ่อสาย ground นะครับ ซึ่งอันนี้คือเดินมานานแล้ว ไม่มีสาย ground เรื่องของสาย ground เดี๋ยวเราจะไปทำการเรียนรู้กันในภายหลังว่าบ้านไหนที่ไม่มีสาย ground เนี่ย เพิ่มเติม ground ได้ไหม ผมบอกเลยว่าทำได้นะครับ โอเค อันนี้เรามาเปลี่ยนกันก่อน ขันน็อตนะครับขันน็อต โอเค มีร่องนะครับ อ่ะเราเริ่มจากสายลาย ลายก็คือตัวนี้ตัว L นะครับ ข้างล่างคือ N นะครับ ใส่เข้าไป ในช่องนี้ แต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันในการใส่ ปึ๊บลองเทสดูว่าออกไหมแน่นะครับ นิวตรอนใส่ตรงนี้ นะครับ กดเข้าไป แน่นไหมโอเคแน่นนะคราวนี้เรามาเช็คกัน ไม่ไม่เข้าโอเค ต้องย้ำให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นมันจะค่อยหลุด อ่า ผู้หญิงก็ทำได้นะครับสุภาพสตรีก็ทำได้อ่ะ อ่ะตอนนี้ L อยู่ข้างบนนะครับตาม mark เลย N อยู่ข้างล่าง
ใส่ครับใส่เข้าที่เดิมกดเข้าไปใช้แรงกดนิดนึง กดเข้าไป
อ่ะให้แน่ นะครับเสร็จปั๊บน็อต น็อตเราจะใช้น็อตตัวเดิมก็ได้ ถ้ามันยังดีอยู่นะครับมันยังสวยงามอยู่ก็ใช้ตัวเดิมครับไขได้ ร่วง หมุนแล้วก็หมุนนะครับให้แน่นพอตึงมือนะครับ พอตึงมือ อ่าพอ โอเค เสร็จปั๊บ ตัวนี้หน้ากาก วางไว้ตรงแล้วก็ปิดเข้าไปปุ๊บเป็นอันเสร็จครับ จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี หนึ่ง ของเรา กับการเปลี่ยนเต้ารับไฟฟ้า ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าสาวๆก็ทำได้ หนุ่มๆผู้ชายที่ไม่เคยมีความรู้เลย ผมก็ว่าดูคลิปนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอ จะมีอะไรมาให้อัปเดต ติดตามนะครับกับ อี พี ต่อไปกับหาทำไปเรื่อย พบกัน อี พี หน้าครับ สุดท้ายนี้ฝากด้วยครับ